ผัดไทย มีกากหมูด้วย เห็นไหม อืม ง่ายๆค่ะ ใส่เครื่องลงไปก่อน ใส่รสดีผงชูรสซีอิ๊วดำสีจะได้สวย ใส่น้ำมะขามเปียกนะคะ สูตรนี้ เสร็จแล้วนะ เอาไปให้เอาใจผัวหน่อย วันนี้เป็นวันที่อยู่บ้าน ฮัลโหลที่รัก
โอ้โห
เชิญรับประทานค่ะ
โอ้โหนี่
เอาใจเขาหน่อย
ผัดผัวเอ้ยผัดไทยให้ผัวนะครับ
ผัดไทยให้ผัว เดี๋ยวมีอส่วนเพิ่มพลังอีก
โอ้โหแจ่มมากเลย
เดี๋ยวลองสิแต่ยังไงกินแล้วก็ต้องบอกว่าอร่อยอ่ะ ร้อนแต่มันร้อนมันร้อนมันร้อนจัด
อือหือ
เอาเหอะ
หอมเชียว
ไป
อืม
เป็นไงล่ะฮะ
อืม
อร่อยไหม
อร่อยครับ